รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ในชุมชนบ้านผมเนี่ยมีอยู่ทั้งหมด52เตาตาล พอมาถึงปี 2533 เนี่ยมันเหลือเพียงแค่1เตา มันหายไป51เพราะมีปัจจัยหลายอย่างเช่นมะพร้าวต้นสูงเกินไปสูงที่ 25-30 เมตรตกลงมาคือไม่ตายก็พิการไงถ้าเราจะเปลี่ยนให้คนกลับมาทำตาลมะพร้าวเนี่ย มันต้องมีแรงดึงดูดให้เขากลับมาทำลุงกล้าคิดว่านี่แหละคือการเปลี่ยนครั้งใหญ่ในชีวิตของลุงอีกอย่างหนึ่งซึ่งสามารถเปลี่ยนแนวความคิดของคนรุ่นใหม่ที่รังเกียจน้ำตาลมะพร้าวให้กลับมาทำได้
สวัสดีครับคุณผู้ชมขณะนี้คุณกำลังรับชมรายการคนเปลี่ยนโลกรายการที่สร้างแรงบันดาลใจจากคนบันดาลใจที่จะปลุกให้คุณผู้ชมลุกขึ้นมาทำอะไรเพื่อเปลี่ยนแปลงตัวเองและโลกใบนี้ และวันนี้เรามาตามหาเรื่องราวเปลี่ยนโลกกันที่ชุมชนบ้านลมทวนอำเภออัมพวาจังหวัดสมุทรสงครามจังหวัดเดียวในประเทศไทยที่มีการปลูกมะพร้าวมากที่สุดและมีการทำน้ำตาลจากน้ำหวานของมะพร้าวตามธรรมชาติอีกด้วยนะครับว่ากันว่าคนอัมพวานั้นทำน้ำตาลมะพร้าวมาตั้งแต่บรรพบุรุษกันโน่นเลยล่ะว่าแต่อาชีพนี้เป็นยังไงจะสามารถสร้างความยั่งยืนให้กับชีวิตในยุคของเราได้หรือไม่หรือว่าอาชีพคนทำน้ำตาลมะพร้าวจะเข้าสู่ห้วงสุดท้ายของลมหายใจแล้วเราจะมาหาคำตอบจากคนเปลี่ยนโลกของเราในสัปดาห์นี้ด้วยกันครับ ซึ่งบุคคลท่านนี้มีพื้นเพเป็นคนแม่กลองโดยกำเนิดคุณพ่อของท่านทำน้ำตาลมะพร้าวส่วนคุณแม่รับราชการครูและด้วยความที่ท่านเกิดและเติบโตในพื้นที่นี้จึงได้ซึมซับบรรยากาศและรับรู้ถึงความสำคัญของทรัพยากรชายฝั่งลุ่มน้ำแม่กลองเป็นอย่างดีรวมทั้งยังรับเอาภูมิปัญญาการทำน้ำตาลมะพร้าวจากบรรพบุรุษมาแบบเต็มตัวอีกด้วยเราไปรู้จักกับท่านให้มากขึ้นกันเลยครับ
ผมชื่อปรีชานามสกุลเจี๊ยบอยู่อาชีพปัจจุบันก็คือเป็นเกษตรกรเต็มตัว
เฮ้ยทำอาชีพอะไรมาก่อนครับ
ในอดีตนั้นจริงๆแล้วเนี่ย ตั้งแต่วัยเด็กที่จำความได้ก็คือที่บ้านก็มีอาชีพเกษตรกรรมนั่นแหละคือทำน้ำตาลมะพร้าวเนี่ยเพราะฉะนั้นชีวิตเราก็เกิดวนเวียนอยู่ข้างกระทะน้ำตาลเนี่ยและตอนนี้เรามีโอกาสได้เรียนก็เลยไปเรียนเป็นครูแล้วก็ไปรับราชการอยู่ประมาณ30 ปีแล้วก็เบื่อกลับออกมาก็คิดว่าเรา น่าจะมีชีวิตมีความสุขอย่างเกษตรกรดีกว่าก็เลยหันกลับมาทำเกษตรกร
อาชีพหลักของคนอัมพวาก็คือทำเกษตรใช่ไหมครับ
แต่เดิมเนี่ยเขาเรียกเมืองแม่กลองแล้วมันเป็นจังหวัดก็จังหวัดสมุทรสงครามแต่ตอนนี้ชื่อมันไปติดอยู่ที่อัมพวาแล้วภาพรวมทั้งหมดของเมืองสมุทรสงครามเนี่ยนะ คือคนอัมพวาเนี่ยแต่เดิมนั้นอ่ะเรามีวิถีชีวิตแบบเมืองสามน้ำ
อู้หูเมืองสามน้ำโอ้โหมันเป็นยังไงครับเนี่ย
อันนี้เป็นภูมิปัญญาของชาวบ้านเลย เมืองสามน้ำคือน้ำจืดน้ำกร่อยน้ำเค็ม เพราะฉะนั้นการดำเนินชีวิตและการประกอบอาชีพเนี่ยมันก็เป็นไปตามสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ที่ธรรมชาติก็กำหนดอยู่น้ำจืดก็ทำพวกสวนผลไม้ถัดจากอัมพวาตอนกลางลงมาถึงอัมพวาตอนล่างก็เป็นประเภทน้ำกร่อย ก็คือปลูกมะพร้าวแล้วก็ทำน้ำตาลมะพร้าวทั้งหมดเลย ถัดจากน้ำกร่อยลงมาก็ถึงชายทะเลก็เป็นน้ำเค็มทั้งหมดนั่นคือทำประมงนี้พูดถึงเกษตรการทำเกษตรแบบยกร่องซึ่งเป็นภูมิปัญญาที่เราเห็นแล้วว่าเป็นภูมิปัญญาของบรรพบุรุษที่สุดยอด คนโบราณอ่ะเขาขุดคลองให้น้ำอยู่ขุดอู่ให้น้ำนอนไง หมายถึงว่าเวลาเราอยู่กับทะเลอยู่กับแม่น้ำ เวลาน้ำทะเลขึ้นมาเนี่ยน้ำทะเลมันจะสูงมากเลยดันขึ้นมาสูงเลยถ้าเราไม่มีบ้านให้น้ำทะเลอยู่เขาก็จะแผ่ท่วมทั้งหมด
โอ้โหสุดยอดจริงๆครับแล้วอย่างการทำน้ำตาลมะพร้าวเนี่ยมีที่มายังไงครับครูปรีชา
ในชุมชนบ้านผมเนี่ยมีอยู่ทั้งหมด52เตาตาล พอมาถึงปี 2533 เนี่ยมาเหลือเพียงแค่1เตา มันหายไป51นี่คือเป็นคล้ายๆกับว่าเป็นสาเหตุที่ทำให้ผมต้องกลับมานั่งคิดว่าอะไรที่มันทำให้น้ำตาลมะพร้าวมันหายไปจากวิถีชีวิตชุมชนของคนบ้านลุงเนี่ย
แล้วสาเหตุที่ว่ามันคืออะไรครับ
เรื่องของระบบเก็บเกี่ยวและกระบวนการผลิต เพราะมีปัจจัยหลายอย่างเช่นมะพร้าวต้นสูงเกินไป คนขึ้นไปก็กลัวอันตรายสูงที 25-30 เมตรตกลงมาคือไม่ตายก็พิการไงอันนี้เป็นประเด็นสำคัญที่ทำให้คนเกี่ยงใช้คำว่าเกี่ยงไม่อยากขึ้นแล้วหันกลับไปทำงานตามโรงงานเลยดีกว่าเราก็มานั่งคิดว่าเอ๊ะ <coughs> ถ้าเราจะเปลี่ยนให้คนกลับมาทำตาลมะพร้าวเนี่ย มันต้องมีแรงดึงดูดให้เขากลับมาทำนั่นคือการใช้มะพร้าวพันธุ์น้ำตาลเตี้ยเรียกว่ามะพร้าวพันธุ์หมูสีหม้อเอามาปลูกเดินปาดเดินเก็บเกี่ยวกันหมดเลย นะอันนี้คือการเปลี่ยนใช้คำว่าเปลี่ยนวิถีชีวิตครั้งใหญ่ลุงกล้าคิดว่านี่แหละคือการเปลี่ยนครั้งใหญ่ในชีวิตของลุงอีกอย่างหนึ่งซึ่งสามารถเปลี่ยนแนวความคิดของคนรุ่นใหม่ที่รังเกียจน้ำตาลมะพร้าวให้กลับมาทำได้
มะพร้าวต้นเตี้ยพันหมูสีหม้อโอ้ใครเป็นคนคิดค้นขึ้นมาครับเนี่ย
สำหรับพันธุ์มะพร้าวพันธุ์ตาลที่เนี่ยเราไม่ได้คิดค้นเลยมันเป็นพันธุ์พื้นบ้านมาก่อนแต่คนโบราณเนี่ยไม่ได้สนใจ เพราะคิดว่าน้ำตาลที่ได้ออกมาเนี่ยมันน้อยปริมาณน้ำตาลสู้มะพร้าวต้นสูงไม่ได้ เราก็มาคิดเปรียบเทียบ มะพร้าวน้ำตาลเตี้ยเนี่ย มันจะหายไปประมาณ1ส่วนจาก3ส่วนสมมุติว่ามะพร้าวต้นสูงให้3ส่วนมะพร้าวต้นเตี้ยจะเหลือ2ส่วน แต่ว่าในส่วนที่หายส่วนที่ต่างเนี่ยกับระยะเวลาในการเก็บเกี่ยวมันต่างกันเยอะแยะที่สำคัญคือมันสามารถเซฟเรื่องความปลอดภัยให้ได้สูงสุดเนี่ยคือจุดนี้เป็นจุดที่ว่าลุงหันมาพัฒนาเอามะพร้าวพันธุ์ตาลเตี้ยมาปลูกแทน
น้ำตาลมะพร้าวนี่มันดียังไงครับ
คุณสมบัติของน้ำตาลมะพร้าวเนี่ยมันมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวของมันเอง มันเป็นน้ำตาลมะพร้าวที่จัดว่าดีที่สุดในโลกเพราะค่าดัชนีความหวานมันมีเพียงแค่35ในขณะที่สารให้ความหวานอย่างอื่นยกตัวอย่างได้เลยเช่นน้ำตาลทรายมีตั้งแต่90ถึง100น้ำตาลมะพร้าวมีกลูโคส มีฟรุกโตสแล้วก็มีซูโครสแต่น้ำตาลอย่างอื่นนั้นมีแค่กลูโคสอย่างเดียว นี่คือข้อแตกต่างของน้ำตาลมะพร้าวกับสารให้ความหวานอย่างอื่นในขณะที่น้ำตาลมะพร้าวเราเนี่ยมันมีคุณค่าทางโภชนาการสูงมากเป็นที่ยอมรับของสากลแต่คนไม่เข้าใจคนไม่รู้ไงเพิ่งจะมารู้เอาเมื่อไม่นานมานี้เองแม้ทั้งตัวลุงเองลุงก็เพิ่งจะรู้ตอนที่มีงานวิจัยเข้ามาอันนี้เป็นจุดอ่อน ใช้คำว่าจุดอ่อนที่มันจะสามารถเปลี่ยนทุกอย่างได้ งานวิจัยเนี่ยถือว่าเป็นหัวใจของการพัฒนาทุกอย่างในผลิตภัณฑ์เพราะในเมื่อเรารู้ว่าสิ่งที่เราผลิตนั้นมันมีคุณค่าทางโภชนาการสูง นั่นคือเราสามารถที่จะสร้างอำนาจให้ตัวเราเองคือการกำหนดราคาก็ได้ถ้าเกษตรกรกำหนดราคาเองได้เกษตรกรอยู่รอด แต่ถ้าเกษตรกรกำหนดราคาเองไม่ได้เกษตรกรอยู่ไม่รอด แต่ก่อนเราเป็นสังคมชนบทไม่ได้ไปไหนอยู่กับชนบทแต่ตอนนี้มันกลายเป็นสังคมเมือง ทุกคนต้องออกหมดเพราะฉะนั้นมันก็เลยกลายว่ากระบวนการผลิตนั้นสร้างความยุ่งยากแต่ลุงกลับมาใช้วิธีการ ผลิตแบบรวมกลุ่ม แล้วก็แบ่งหน้าที่แต่ละกลุ่มให้ทุกคนมีหน้าที่ไม่ต้องมานั่งยุ่งเกี่ยวกันเช่นกลุ่มคนขึ้นเขาก็มีหน้าที่ขึ้นไปปาดไปเก็บเกี่ยวอย่างเดียว กลุ่มคนเคี่ยวเขาก็เคี่ยวอย่างเดียวกลุ่มคนหาฟืนหาเชื้อเพลิงก็ไปหาเชื้อเพลิงมาอย่างเดียว เขาจะไม่เหนื่อยกันเลยไง แล้วรายได้จัดอยู่ในสัดส่วนที่เขาอยู่ได้คือเราคุยเรื่องรายได้ว่าเท่าไหร่อยู่ได้ อันนี้คือขบวนการแบบใหม่ซึ่งเราใช้คำว่าเปลี่ยนวิธีขบวนการผลิตและการเก็บเกี่ยวใหม่เลย
แม่ คุยกันมาถึงตอนนี้ผมก็อยากจะเห็นภาพสวนมะพร้าวและการทำน้ำตาลมะพร้าวแล้วล่ะครับเอาเป็นว่าช่วงหน้าเราตามครูปรีชาไปเข้าสวนและไปดูการทำน้ำตาลมะพร้าวแบบของแท้และดั้งเดิมกัน <laughs> รับรองว่าหาชมได้ยากหากไม่ได้มาถึงอัมพวาแบบนี้คุณผู้ชมติดตามชมให้ได้นะครับ
สำหรับตัวผมนั้นไม่อยากให้ภูมิปัญญาที่ทรงคุณค่ามันสูญหายไปคือนอกจากเสียดายแล้วเราจะรู้สึกเสียใจมากเสียใจที่ว่าเราแค่คิดแต่ไม่ได้เปลี่ยนถ้าเราเปลี่ยนโดยการทำทันทีเนี่ยมันจะสามารถส่งต่อให้กับคนรุ่นต่อไปที่เขาสนใจได้